ไม่กล้าโผล่หน้าในสังคมเพราะคำนินทา ปูดำ สรารัตน์ 15 ปีไม่สมหวัง ตัวคนเดียวเฝ้ารังรักสีทอง เชื่อว่าหลายคนอาจลืมไปแล้วก็ได้ว่า นักแสดงสาวสวยรวยเสน่ห์คนนี้ มีดีกรีเป็นถึงรองนางสาวไทยปีพุทธศักราช 2529 รวมทั้งตำแหน่งรองอันดับ 2 มิสเอเชียแปซิฟิกอีกด้วย สำหรับปูดำ สรารัตน์ หลุ่มเรืองวงศ์ อดีตภรรยาของเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุล ซึ่งเธอถือเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งของวงการละครไทยที่มีผลงานมากมาย อาทิ บ่วงหงส์ ดาวเปื้อนดิน ปริศนาของเวตาล อุบัติเหตุ หมูแดงเป็นต้น ปูดำ สรารัตน์ หลุ่มเรืองวงศ์ หนึ่งในอดีตภรรยาของเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุล ซึ่งเธอเคยเปิดใจถึงสถานะหัวใจที่ปิดสนิทมานานกว่า 20 ปี พร้อมกับเปิดบ้านที่อาศัยอยู่ในปัจจุบันเป็นครั้งแรก ซึ่งเป็นสไตล์อบอุ่นน่าเข้ามาเยี่ยมเยือนอย่างที่สุด พร้อมมีสนามหญ้ากว้างขวางไว้รับแขก อีกทั้งยังสามารถทำกิจกรรมยามว่างกับสมาชิกในครอบครัวได้อีกด้วย สถานะหัวใจตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ว่างค่ะ จริงๆก็ว่างมานานแล้วนะ ประมาณ 15-16 ปี แต่ถามว่ามีคนเข้ามาจีบบ้างไหม ก็มีเยอะนะ เพราะว่าตัวพี่เองทำธุรกิจร้านอาหาร แถวนี้มันก็เลยมีพวกทหารตำรวจเยอะ แต่พี่เองกลับมองว่าถ้าเราคบกันเป็นเพื่อนเป็นพี่มันจะยาวนานกว่าเท่านั้นเองค่ะ แสดงว่าก็มีมาจีบจริง แต่ว่าไม่มีใครเข้าวินเลยสักคน ไม่มีค่ะ ไม่เอาเลย กลัวคนจะมองว่าเราวางสเปคสูงเกินไปบ้างหรือเปล่า รุ่นนี้แล้วไม่มีวางแล้วค่ะสเปค เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอคนถูกใจเท่านั้นเองค่ะ ใช้คำว่าปิดตัวเองได้หรือเปล่า สำหรับสถานะหัวใจนะตอนนี้ ปิดค่ะ เพราะว่าพี่ชอบชีวิตโสด แต่ไม่ใช่ว่าพี่ไม่คิดมีแฟนเลยนะ คือถ้าหากในอนาคตมีคนเข้ามาจีบ แล้วพี่เปลี่ยนใจมันก็อาจจะเป็นไปได้ คือมันเป็นเรื่องของอนาคต พี่เองก็ไม่กล้าไปตอบแบบฟันธงขนาดนั้น อยู่คนเดียวแบบนี้รู้สึกเหงาบ้างไหม เหงาค่ะ แต่ว่าอย่างที่ทราบคือถ้าช่วงไหนมีละคร พี่ก็จะต้องทุ่มเวลาให้กับกองถ่ายอย่างเดียว ดังนั้นเวลาจะเอาไปเจอกับใครที่ไหนมันก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วค่ะ อีกอย่างการอยู่คนเดียวสำหรับพี่มันก็มีความสุขแล้วนะ ชีวิตมีความสุขดีทุกอย่าง เรื่องหัวใจที่ไร้สถานะของเธอเราก็รู้จนหมดแล้ว ต่อไปนี้เรามาเข้าบ้านเธอดีกว่า อยากรู้ว่าจะดีดีมีความอลังการแค่ไหน แต่ต้องบอกเลยว่าบ้านสวยแถมมีสไตล์สุดอบอุ่น ไปกันเถอะ ตามเรามาดูบ้านของปูดำกัน